เดี๋ยวทดสอบไมค์ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 test ดูนะฮะผมก็ได้ทำการยกเลิกนะฮะก็คือไมค์ก็จะเข้าอยู่ตลอดนะครับ ไม่ว่าเราจะเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่าเราจะไม่เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมาแนะนำการต่อปรีไมค์ ZKM เข้าแอมป์จิ๋วบลูทูธ ZK1002T บอร์ดนี้นะครับปรีไมค์ ZKM บอร์ดนี้นะฮะจะเป็นรุ่นล่าสุดนะฮะนั่นก็คือ ZKM 2G ซึ่งจะแก้ปัญหาเสียง drop มาแล้วนะฮะเนื้อหาในคลิปวิดีโอผมจะชี้ตำแหน่งจุดต่อสัญญาณ ยกเลิกวงจร mute เสียง และการต่อสายและทดสอบวงจรการใช้งานจริงจำสัญญาณเสียงจะต่อในตำแหน่ง capa coupling ที่ออกจาก IC Bluetooth มาเข้า IC Op Amp นะครับในตำแหน่ง Capacitor Coupling C10 กับ C11 ตรงที่ผมวงกลมสีแดงไว้นะฮะเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการต่อสาย เราจะต้องถอด heatsink หรือว่าแผ่นระบายความร้อนออกก่อนนะครับ เราจะได้เห็นตำแหน่งที่จะยกเลิกวงจร mute เสียงหรือว่าตัดเสียง การทำงานของวงจร mute เสียงนะฮะถ้าเกิดว่าเราเปิดเพลงนะครับวงจร mute เสียงจะไม่ทำงาน แต่ถ้าเราปิดเพลงไม่มีเสียงเพลงเนี่ยวงจร mute เสียงจะทำงาน ถ้าเราต่อไมค์เข้าไปนะครับ เสียงไมค์ก็จะไม่ออกนะฮะเราจะต้องยกเลิกวงจร mute เสียงด้วย เริ่มต้นขั้นตอนที่ 1 เราจะต้องเตรียมจุดต่อสัญญาณ Line in Line out capa coupling 2ตัวนี้ผมจะยกออกไปเลยนะครับ ตำแหน่งนี้นะฮะตำแหน่งที่ผมกำลังจะบัดกรีเอา capa ออกนะครับ โดยใช้ตะกั่วกับหัวแร้งนะฮะค่อยๆให้ความร้อนแล้วก็ยก capa ออกนะครับ ค่อยๆใช้ความร้อนทั้งสองฝั่งของ capa นะครับ capa ก็จะออกนะครับ แล้วก็เติมตะกั่วไว้ทั้งสองฝั่ง เราจะนำสายสัญญาณ Modify เข้ามาต่อใน 4 จุดที่ผมขึ้นสีแดงไว้นะครับ สายสัญญาณ Modify นะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นซ็อกเก็ต3 pin ไว้เสียบกับปรีไมค์นะครับ และก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสายที่ไว้ต่อในจุดที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้นะครับ สาย ground เราจะจ้ำหากันทั้งหมดนะครับ และก็สายสัญญาณฝั่งนี้จะเป็น out to ZKM นะครับ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น in to 1002 ก็คือแอมจิ๋วนะครับผมจะแยกสายไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ และเพื่อเห็นภาพชัดเจนในการต่อสายนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้เป็นวิธีการโยงสายให้ดูชัดๆนะครับ มาดูกันเลยฮะทำการต่อสายสัญญาณ Output มาเข้า Audio In ของปรีไมค์และต่อสาย Audio Out จากปรีไมค์มาเข้าจุด Input ของบอร์ด ZK1002 ในตำแหน่ง C10 กับ C11 ตามรูป และสาย ground ของสัญญาณเราจะจำที่ขั้วลบของ capacitor filter 470 ไมโคร 35 โวลต์ตามรูปนะครับครับเริ่มทำการบัดกรีต่อสาย Audio Out ออกจากแอมจิ๋ว ZK1002T กันเลยนะครับ สายสีขาวผมให้เป็นเสียงด้านซ้ายนะฮะ ก็คือ out to ZKM นะครับ สายสีแดงก็คือเสียงด้านขวานะครับ ดูภาพประกอบด้วยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ RL และต่อไปนะครับ into 1002 นะครับ ที่ออกมาจาก output ของปรีไมค์นะครับ สายสีขาวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เสียงด้านซ้ายนะครับ แล้วก็สายสีแดงเสียงด้านขวานะครับ การต่อสายสัญญาณก็เสร็จแล้วนะฮะ ก็จะมี output to ZKM นะครับ และก็ input to 1002 นะครับ ต่อไปก็มาทำการต่อ ground ของสัญญาณนะฮะ ซึ่งเรา modify ต่อร่วมกันไว้แล้วนะครับ มาต่อเข้าที่ capacitor filter 470 ไมโคร 50 โวลต์ที่ขั้วลบนะครับ ขั้วลบของ capa 2ตัวเนี่ยเราจะต่อเข้าในตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ที่เป็น ground ของวงจรของบอร์ดนะฮะ นี่นะครับเสร็จแล้วนะฮะ ต่อไปทำการ modify จุด mute ของวงจรนะครับ วงจร mute ของบอร์ดนี้จะถูกต่อออกจาก IC Class D tpa 3116D2 ที่ขา 12 นะครับ มาหา R8 นะครับ ทั้ง 2 IC 2 ตัวนี้เขาจะจำมาหากันเลยนะครับ มาต่อเข้าที่ R8 ผมจะทำการช็อต R8 กับ ground เลยนะฮะ วิธีการก็จะทำได้ 2 แบบนะครับ จะยกตัว R8 ออกก่อนแล้วค่อยจ้ำวงจร หรือว่าเราจะจ้ำตอนที่มี R8 ไปเลยก็ได้นะฮะ ในคลิปนี้ผมยก R8 ออกก่อน แล้วก็ทำการใช้ตะกั่วมาจ้ำวงจรไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ประกอบติดตั้งแผ่นระบายความร้อนเข้าไปในจุดเดิมนะฮะ แล้วมาทำการทดสอบกัน ทำการต่อสายนะฮะ ต่อสาย output to ZKM นะครับ มาเข้า input ของปรีไมค์ และนำสายอีกเส้นนะครับ เสียบออกจาก socket audio out นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นสัญญาณ line out ออกจากปรีไมค์มาหาแอมจิว ZK 1002T นะครับ สายสัญญาณก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เหลือแค่ต่อไฟเลี้ยงแล้วก็เอาแจ็คไมค์มาเสียบเท่านั้นนะครับ ไฟเลี้ยงที่ใช้ทดสอบในคลิปนี้ผมจะใช้จากแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 4S นะครับ ไฟอยู่ที่ 12.8 ถึง 14.6 โวลต์นะฮะสำหรับสายบวกไฟเลี้ยงจะถูกตัดต่อด้วย main switch คุมทั้ง 2 บอร์ดเลยนะฮะ และแอมจิ๋ว ZK 1002T ผมต่อแจ็ค DC ไว้แล้วนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะฮะ นี่นะครับ เสร็จจากไฟเลี้ยงแล้วก็จะทำการต่อลำโพงนะครับ และนี่ก็คือชุดลำโพงที่จะทดสอบนะครับ ต่อไปก็ทำการทดสอบนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมต่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ไฟเลี้ยงจากแบตนะ ก็จะมาเลี้ยงทั้งสองบอร์ดนะครับ ก็จะผ่านสวิตช์ตามปกตินะฮะที่ผมเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ผมก็ต่อไมค์ไว้แล้วนะครับ ไมค์ก็ต่อซ็อกเก็ตไว้แล้วนะครับ on สวิตช์นะครับ นี่นะฮะ ไฟผมมีอยู่ 13.2 นะครับพอดียังไม่ได้ชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ ZKM เนี่ย อันนี้คือไฟเข้าแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ volume ไมค์ปรับไว้ตรงกลางเนาะแล้วก็ Echo ไว้ประมาณ 11 นาฬิกาแล้วก็ 3D ก็ไว้ประมาณ 10 นาฬิกาแล้วก็ volume อันนี้ Music Volume นะครับ ปรับเพลงนะฮะ บอร์ดปรีไมค์เนี่ยเขาจะแยกปรับได้นะครับ ระหว่าง volume ไมค์แล้วก็ volume music นะครับ ต่อไปทำการ on สวิตช์แอมป์จิ๋วนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวทดสอบไมค์ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ลองไมค์ก่อนเลยนะฮะ ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 test ทดสอบ ตอนนี้วงจร mute นะฮะผมก็ได้ทำการยกเลิกนะฮะก็คือไมค์ก็จะเข้าอยู่ตลอดนะครับ ไม่ว่าเราจะเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่าเราจะไม่เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ทำการ แก้ไขเรื่อง mute เนี่ย เราจะต้องเปิดบลูทูธตลอดแล้วก็เปิดเพลงตลอดนะครับ อันนี้ก็คือใช้ได้ตลอดครับไม่เปิดเพลงก็สามารถที่จะใช้ไมค์ได้นะครับ เดี๋ยวผมหยุดเพลงนะครับ นี่นะฮะแล้วก็เปิดเพลงนะครับ ทดสอบ1 2 3 test เดี๋ยวผมจะยกเลิกบลูทูธนะครับ ยกเลิกบลูทูธแล้วนะครับ แต่ไมค์ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ทดสอบ1 2 3 test ในการต่อ ปรีไมค์ ZKM เข้า แอมจิ๋ว ZK1002T นะครับ ก็ต่อแบบนี้นะฮะ ซึ่งแนวทางการต่อเนี่ยผมก็ได้ต่อในรูปแบบของผมนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ยุ่งยากนะฮะ เพียงแค่เรา ถอด capa C10 กับ C11 ออกนะฮะ แล้วก็ไปช็อตตำแหน่ง R8 นะครับ ก็คือเราจะดึงสัญญาณจาก mute ของ tpa 3116d2 นี่ลง ground นะครับ นี่ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ฮัลโหล ครับ สำหรับแนวทางการต่อปรีไมค์ ZKM เข้าแอมป์จิ๋วบอร์ดนี้นะฮะ ก็มีแนวทางประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปคงเป็นประโยชน์นะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ